ใต้ตาดำทาครีมแล้วหายจริงไหม ใต้ตาดำเนี่ยมี 2 ปัจจัยนะคะ 1 เรื่องของสีคล้ำสามารถที่จะใช้ตัว whitening ช่วยได้นะคะ แต่ถ้าอย่างที่ 2 คือมีปัญหาเรื่องลึกด้วย อาจจะเกิดจากรอยลึกที่เป็นโครงสร้างหน้าทางพันธุกรรมของเรา เวลาที่เราอายุมากขึ้นมันก็จะเห็นชัดขึ้น เวลาที่มันลึกแบบที่คุณหมอบอกอย่างกรณีที่ 2 ที่ลึกด้วยแล้วก็คล้ำด้วย อันนี้การใช้ครีมเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่นะคะ คุณหมอเองอะนะคะ ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์เรื่องของใต้ตาลึกมาก่อนช่วงเรียนหมอก็คือนอนดึกอยู่แล้วเป็นประจำก็เลยคิดว่ามันเป็นเพราะเรานอนดึก เรียนจบแล้ว แล้วเราแบบไม่ได้นอนดึกเหมือนเดิม ก็ยังดำอยู่ดี <laughs> พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราเริ่มรู้สึกมันเห็นริ้วรอยเนาะมันเห็นร่องลึกที่มันชัดขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยตัดสินใจเติมฟิลเลอร์นะคะ มีความประทับใจมากสำหรับการเติมแล้วมันเห็นผลขึ้นชัดเจนแล้วก็ทันทีแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องบวมหรือว่าเรื่องช้ำนะคะ ก็เลยไม่ได้มีปัญหาใต้ตาลึกหรือว่าใต้ตาคล้ำอีกต่อไปนะคะสำหรับใครที่กำลังหาวิธีที่จะช่วยในการลดรอยคล้ำใต้ดวงตา หรือคนที่มีรอยลึกใต้ดวงตานะคะ ถ้าอยากให้มันจบปัญหาจริงๆ ก็ลองเปิดใจกับฟิลเลอร์แล้วก็ลองศึกษาข้อมูลเรื่องฟิลเลอร์ดูว่ามันช่วยยังไงได้บ้างยี่ห้อไหนดี เทคนิคแบบไหนดีนะคะ ก็ฝากติดตามอะกาลิโกคลินิกไว้นะคะ คุณหมอก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับความงามค่ะ